สบายดีพี่น้อง มามา
น้ำโขงลง
บรรยากาศตอนเช้าเช้า
ลงหลายเติบแล้ว
พาพี่น้องย่างเลาะ แม่น้ำโขง อืม
เห็นหลังสูงหนึ่งว่ามันหลังอย่างมันสายอย่าง
พาดหมู่บ้านขึ้นน้ำขึ้นฮอดพี่ติ
หวานอยู่ที่เรายึดขันสองขันสามไปแล้ว
เออ
ลงไปหลายเติบแล้ว
หมู่บ้านน้ำอยู่พี่ปาดอยู่พี่บ่น้อยเลย
ที่หลังหลังพญานาค <laughs> เอาไปใส่มา เรียน ฮอดได้ล่ะ
โอ้
โอ้
ไปแม่เฒ่าเรียนน้ำเพิ่นทำไม
ห่วย เลือกได้แต่ละค่อย ปิดหัววัดดีวะ มันคือผู้เราเรียนประจำดิ
ปาดเราเป็นแต่สมพอเรา
อืมเพราะเราแข็งแรง
ลดลงแล้วเนาะ ถึงเราลด ขี้โพอยู่เด้ คนอ้วนบ่มีขี้โพก็แต่ธรรมดาติ
อืมเก่งอยู่เลยปะจี
อืม
คุณพี่น้องแม่น้ำโขงครับฟังลาวหวานเสียงร้องเพลงวอนวอนอยู่นี่
ปาดแม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงเป็นแนวกันฟังไทยลาว อย่างไรน้ำหนักเมื่อวานนี่เป็นตะยานวันน้ำขึ้นบักหลายได้เท่าลงเป็นเม็ดหมดเลย ระดับน้ำลงเป็นเม็ดเลย
ปลาเฮาย่างไปพุ่น
บกหลายอยู่ ลดลงเป็นเม็ดเลยล่ะ มีเรือเรือขามฝาก ขี่ไป เขตอภัยทาน โอ้ลงบักหลายวันบ่เห็นเดินดินเด้
อืม
บ่เห็นเดินดิน
ว่ามันยามมื้อเช้ารถติยามมื้อนั้นขึ้นบ่
บ่ มันบ่คือน้ำทะเลเด้เธอ
<laughs>
น้ำรถก็คือรถเด้
ปาดวาสนาเฮา บ่ธรรมดาเด้เนาะพี่น้องมาร้องมาลำ
เห็นสมองมันล่ะ
อืม
ท่าซ้ายเขาเจ้าทั้งนั้น ย่ำหน้าแรงรถซ้ายแล่น บึ้มบึ้มกันนี่
มาเห็นซุหม้อง
โอ้นางหุ่นทางแยกขึ้นไปทาง จังหวัดบึงกาฬแต่ทางหุ่น เขาสิไป สบายดีพี่น้อง จังหวัดบึงกาฬ ไปลำอยู่ฝั่งโขงทางหุ่น
ได้มาเห็นทุกที่ พู้นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง ฝั่งลาว ซูมให้พี่น้องเบิ่งกันนะมันสินี่วะ พู้นพี่น้อง ฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เฮาซูมเบิ่งเอาก็ได้ตั่วเนาะพี่น้อง
อืม
ซูมเบิ่งเราก็เห็นอยู่เดะ เห็นไกลเลยแหละเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ติ่งซูมให้เบิ่ง มันแม่นอิหยังเพิ่นแหน่ล่ะนี่ เป็นบ้านเป็นอิหยังเพิ่นอยู่เลาะ เลาะแม่น้ำ เว้าก็เว้าพ่อยุทธกับแม่ติ่งบ่เคยไปเที่ยวจักเที่ย
อืมบ่มีเวลาได้เที่ยวเลยล่ะ
แต่ไปยังไปบ่เป็นเดะนี่พี่น้องคันสิเว้า พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวมารับพ่อยุทธกับแม่ติ่งไปเที่ยวเด้อเด้
ไปเที่ยวทางพุ่นแหน่ว่าติ
อ
ว่าบ้านเมืองเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใด
อืม พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาว อยากไปเที่ยวอยู่เดะ
แนวเว้าสู่ตั้งบ้านปานฝากไข่ไว้นำกา ยามหลับตาเฮานี่ย้านแต่มีผู้แทนไว้
เอ้า บ่ว่าไปต่อบัดนี้
สมหัวใจคันแม่นของแนวเมียนไว้ในกับไว้ในห่อความมักเจ้าพอพอเอาน้องใส่ลูกแก้วปิดแล้วอ้ายบ่ไข อันนี้หยังลังเธอเด็กซักใส่ลูกมานั่งภวังค์จิต คมหัวใจให้เศร้าคิดหลดบ่ลืมดอกลงได้ สาวต่างบ้านตะกี้เนาะ เบิ่งมาลำสมัยตั้งแต่กี้ลำทั้งบึงกาฬทั้งพี่ล่ะ ยามมื้อเช้าเห็นนั่น ซุมเขาเจ้าหอบลูกหอบเต้าผู้บ่าวผู้สาวขวมฟังลาวมายืนเบิ่งยังน้ำตาได้จั่งไหลนำเขาเจ้าบัดนี้ สมัยแต่เป็นบ่าวแหม เจ้าย่างไปแล้วไปยืนท่าเรือแหม
อืม
มันเลิกได้ท่าเด้ลงไปพู้นไปยืนท่าอยู่พู้นเด้มันเป็นดินทรายลงไปพู้น ไปยืนท่าขึ้นเรือไปยืนเบิ่งน้ำตาไหลนำเขาเจ้า เจ้าย่างขวมฟังมามาเบิ่งหมอลำแหม แล้วก็ข้ามทางนี้น่าจะข้ามไปข้ามมาหากันได้อยู่น่ะซ้ำซ้ำสิอั่น ซ้ำสิมาบุญบ้านซื่อๆนี่ อันนั้นเขาเจ้าใส่อิหยังเฒ่าคือหันจุลุนจุลุนอยู่หั่น
ยังว่า
ขวดนี่มั้ย ใส่ด่างถึงฮะ อันนี้หันจุลุนหันสามขวดหันใส่กันอยู่หั่น ฟังทางตะวันออก
ไปเรา
อืมมาขึ้น
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า
น้ำเขาเจ้า สิไหลลงทะเลพุ่นเด้เนาะ
อืมพุ่นแล้ว
ใช้เวลา ใช้เวลาเดินทางจักมื้อละจั่งสิฮอด
ไหลลงทะเลทางกรุงเทพกรุงไทยไปบ่ฮะ
บ่
ไปไสซั้น
เข้าไปลาวเข้าไปเวียดนามพู้นเดะ
บ่
เออผ่านลงไปเข้าจากนี้ไปก็ลงเขมรพู้นแหล้วเข้าเวียดนามจั่งลง
บ่ไปทาง กรุงเทพทางใดกรุงเทพ
อือหือกรุงเทพก็บ่
คนละ
บ่ได้เข้าแม่น้ำโขงบ่ได้เข้ากรุงเทพ
เส้นบ่ ติ
พู้นน่ะลงไปเข้านี่ลงไปอุบล ลงไปอุบลเนาะพี่น้องเนาะลงไปอุบลก็ ลงไปทางเขมรพู้นบัดนี้ ผ่าประเทศเขมรผ่าเวียดนามพู้นเดะ จั่งลงไปทะเล เพิ่นมาแต่จีนพู้นเดะเฒ่านี่
น้ำเนี่ย
แม่นแม่น้ำโขงนี่
น้ำโขงนี่
แม่น้ำโขงไม่ได้ไม่ได้กำเนิดก่อเกิดอยู่ที่เมืองไทยเดะ เกิดอยู่พู้นจากแม่น้ำเหลียงพู้น จีนพู้นน่ะแยงซีเกียงพู้น <laughs> แม่นบ่ข้อยเว้าถูกบ่
ไปจะว่าถือว่าเนาะ
แต่ว่ารู้แต่ว่ามาจาก มาจากจีน เป็นแม่น้ำใหญ่มาจากจีนตัดข้ามลาวข้ามมาหลายประเทศเด้อเฒ่าจั่งมาฮอดฝั่งไทย มาลงพู้นล่ะทางเมืองเหนือพู้นล่ะ ภาคอีสานเราก็ เชียง อั่น เชียงคานนี่เดะ เชียงคานแถวเมืองเลยนี่ แม่น้ำแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงมาขวางกั้นกันลาวไทย ท่าลอยกระทง บรรยากาศดีดียามมื้อเช้า
บรรยากาศบรรยากาศเอาแล่นแล่นแล่นเฒ่า แต่เพิ่นก็ยังแล่น ว่าอยู่เป็นตาแล่น ออกกำลังกายอยู่เดะ ไปแล่นแล่นแล่นสินั่งท่าอยู่นี่เด้อ ไปแล้วพี่น้อง พู้นให้ฮอดศาลาพู้นเด้อจั่งกลับมา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แม่ติ่งสินั่งท่าพ่อยุทธอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้เอา <laughs> บ่ว่าให้ไปฮอดศาลา คือขึ้นมาไวแท้มาเบิ่งสภาพกันโลดพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า <laughs> เอา เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ คือเป็นสภาพนี้สำบายดีพี่น้อง